ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาตามความฝันของน้องแต้วโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายคือมื้อนี้วันที่สิบหกแล้ว
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ เดี๋ยวถามว่าความฝันของน้องแต้วเมื่อคืนเป็นจั่งใดแล้วก็ตัวเลขยังคือเก่าบ่จั่งซี้นะน้องแต้ว
ค่ะตัวตัวเลขก็ยังคือเก่าค่ะอันตามที่แต้ววงกลมให้แล้วก็ที่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นถามแต้วเนาะแต้วก็ได้วงกลมให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ผมว่าแต้วก็ส่งให้ทางไลน์หรือว่าทางช่อง YouTube ก็ลงแล้วหลายๆช่อง
ครับ อ๋อ ครับ โค้งสุดท้ายมันมีตัวเก่าบ่น้องแต้วหรือว่ามีตัวใหม่นำ
ตัวเก่าตัวเก่ากับตัวใหม่ค่ะตัวเก่าเออตัวใหม่ก็สิมีอันห้าสองเก้า
อืม
ตัวใหม่เนี่ยก็ให้ เอฟ ซี มันติดตามทางช่อง YouTube เบิ่งค่ะมันจะมีสำหรับห้าสองเก้าแล้วก็จะมีห้าสองเก้าแล้วก็เก้าห้านั่นล่ะค่ะตัวใหม่
อืม
ตัวใหม่ก็คือตัดออกจากตัวห้าสองเก้า
ครับ เสียงอยากก้องหน่อยหนึ่งเนาะน้องแต้ว
ค่ะเนี่ย
อ่ะบ่เป็นหยัง เอา นี่ล่ะ อยากถามว่าหลังจากน้องแต้วปล่อยเลขไปแล้ว ฝันดีบ่ <laughs> ฝันดีบ่
ก็ฝันดีเลยล่ะ
ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ฝันเห็นแบบว่าอ่าก็ยังญาติพี่น้องผู้เพิ่นเสียไปเนี่ยเพิ่นมาร่วมกันเนี่ยนะแต่คล้ายคือจั่งเพิ่นแบบเพิ่นอยากเพิ่นสิมารับเอากองบุญแล้วเพิ่นคิดว่าแต้วน่ะสิถูกเลขแล้วล่ะ
อืม เออ
เพิ่นก็เลยมาแบบว่าเอ้าถึงวันนี้ก็สิได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นจังซี่นะ
ครับ
จ้าแล้วก็ฝันว่าเป็นเป็นของกินของอยากนี่ค่ะเพิ่นก็ได้กินแล้วว่าซั่นแล้วทีนี้ก็มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี มาหาแต้วจังซี่ก็เต็มเรือนอยู่
อืม โอ้ แต่ฝันว่า
จ้า
เอฟ ซี มาหานี่ก็ถือว่าดี ถือว่าฝันดีอะเด้มีคนมาหา มีคนมาล้อมหลอมสิเนาะ สิถืกสิถืกกะติน้องแต้วสิถืกกะติเลขตัวนี้สิออกกะติ
แม่นแม่นค่ะ จ้าแต่ว่าก็มั่นใจอยู่นั่นล่ะถือว่าถือก็อย่าว่ากันเด้อเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นงวดที่หกแล้วล่ะ
งวดที่หก อืม แม่นน้องแต้ว
ค่ะ
เพราะว่าตื่นขึ้นมาเช้าเลย บอกว่า โอ้ย ย้าน เอฟ ซี ถามหาก็เลย โทรถามน้องแต้วก่อนนะว่าเผื่อน้องแต้วมีความเปลี่ยนแปลงตัวใหม่แหน่จั่งซี้นะน้องแต้ว
จ้า จ้า
แต่ว่าตัวใหม่อ้ายบ่ทันได้ลงเดะ
บ่บ่เปลี่ยนค่ะบ่เปลี่ยน
บ่ทันได้ลงตัวใหม่
โอ้
ลงแต่ตัวเก่าเนาะ
โอ้จ้าเลขเลขที่น้องแต้ววงกลมเมื่อวานนี่ก็คือห้าสองเก้าแล้วก็ห้าสามแล้วก็อ่าเก้าสองเด้อ
ครับ โอ้
เต็มวงกลมไว้
น้องแต้วมีกระดาษมีกระดาษเขียนไว้บ่
นั่นล่ะค่ะเน้นๆสำหรับผู้งบหน่อย
น้องแต้วมีกระดาษเขียนไว้บ่ ที่ว่ากระดาษเขียนไว้
เดี๋ยวค่ะ
ครับ อ๋อ ตัวนี้บ่น้องแต้วที่วงกลมไว้
จ้าแม่นค่ะเมื่อวาน
มีห้า ห้าสองเก้า แล้วก็ศูนย์แล้วก็ห้าสามเนาะห้าสามแล้วก็สองเก้า
จ้ะ
แล้วก็
ค่ะ
แปดสามน้องแต้วเน้นตัวใดที่สุดนี่
แปดสามนี่ก็คือเป็นตัวกันเลยค่ะเบิ่งดีๆก็เป็นตัวกันแล้วค่ะกันไว้ซื่อๆค่ะบ่มักก็บ่เป็นหยังคันมักก็สำหรับผู้งบหน่อยก็ซื้อตามที่แต้ววงกลมไว้
อ๋อ อ๋อเป็นตัวกัน ครับ
กับที่แน่ๆก็อย่าลืมนี่แม่นแต้วบ่ได้วงกลมไว้ก็อย่าลืม
อืม ที่บ่ได้วงกลมไว้ก็คือตัวบนนี่เนาะน้องแต้วเนาะห้า เก้าสี่ ห้าเก้าสี่นี่คือปล่อยตั้งแต่ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเนาะ
แม่นค่ะ แม่นแม่น
ห้าเก้าสี่กับ ห้าสามกับเก้าสามคือปล่อยต่องวด
จ้ะแม่น
ตัวนี้คือได้มาใหม่บ่น้องแต้วคือสองเก้ากับแปดสาม
อ่าตัวนี้ก็คือห้าสองเก้านี่เป็นเลขที่แต้วมัก
อ๋อครับ
เป็นความมักความมักส่วนตัวของเราแต่ก็ถามว่าเลขห้าเก้าสี่นี่ก็เป็นของหลายอย่างที่แต้วฝัน น่าจะเกี่ยวกับเพิ่น
อืม ครับ
ที่ว่าเป็นผู้เฒ่านั่นล่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นเลขที่แต้วมักอ่าแปดสามนี่ก็คือว่าเป็นตัวกันซื่อๆค่ะก็เห็น เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็ บางท่านก็บอกตรงบางท่านน่ะเพิ่นก็ไปทุ่มแปดสามที่แต้วหลายว่าแต้วนั่นไปหลักกิโล
อ๋อ
อ่าแต้วก็เลยแบบให้กำลังใจเพิ่นบ่แน่ก็เก้าสามที่แต้วปล่อยไปอาจจะเป็นแปดสามก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ มันขึ้นลงแต้มหนึ่งเนาะน้องแต้ว
อ่าแม่นค่ะ
มันลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวกันตัวนี้
ค่ะ
อ่า อ่ะขอบคุณน้องแต้วหลายอาทายนี่ฝาก เอฟ ซี น้องแต้ว
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแต้วก็ขอฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อให้นำตัวเลขของแต้วนี่ไปปลดหนี้ปลดสินสิได้มีเงินกินเงินใช้ก็ขออวยพรทุกคนค่ะว่า ก็ขอให้แตกสามตัวและสองตัวค่ะ
ค่ะอ่ะขอบคุณน้องแต้วหลายเสาร์นี้ครับเดี๋ยวสิปล่อยแต่เสาร์นี้เลยสวัสดีครับผม
ขอฝากเลขเลขแม่ล่างนำเนี่ยค่ะขอฝากเลขแม่ล่าง
เลข เออเลขแม่ล่าง
ค่ะอ่าดวงวิญญาณ
อ๋อสวัสดีครับแม่ล่างสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงเนาะฝนตกบ่คะคุณ
บ ครับ ฝนลิ้นหน่อยๆครับ บ่บ่ตกบ่แห้ง
โอ้
เออ
ก่อนอื่นกับแม่ล่างกับเจ้านี่แม่ล่างกับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะเจ้านี่ก็ขอให้ มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนเนาะในระหว่างของน้องแต้วล่ะกะ
ครับ
ของพ่อปู่ของดวงวิญญาณเนาะค่ะอันนี้ก็คือแม่ล่าง
ครับ
สิเว้า อ่าของพ่อปู่ที่ว่าเพิ่นไปปล่อยอยู่ที่เรื่องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ก็คือตัวนี้เด้อค่ะเด้อ งวดก่อนที่เพิ่นปล่อยไปมันก็เป็น ตามนี้ค่ะหนึ่งสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะเจ็ดห้ากับห้าสามเนาะ
ครับ
ค่ะ มานี้เพิ่นไม่ย้ำอีกค่ะเพิ่นมาฟันธง เพิ่นมาฟันธงอ่ะสามมือซ้อนค่ะ นี่คือแม่ล่างเพิ่นแม่ล่างวงกลมแต่ว่าเพิ่นมาวงกลมให้
อืม
เพิ่นวงกลมให้เลย
ตัวนี้คือสอง สองหนึ่งเจ็ด
แม่นค่ะสองหนึ่งเจ็ดค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็นี่คือแม่ล่างตัดให้เด้อค่ะเด้อตัวตัวเน้นของเพิ่นค่ะตัวเน้น
ตัวเน้นอ๋อครับ
ค่ะคือตัดเอาสองตัวนี้นะ
ตัวเน้นก็คือสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ของปูเพิ่นเนาะ
ครับ
คือของปูไทยอะค่ะของปูเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือตัวตัวฟังนี่ก็คือหนึ่งสองสองเจ็ด
มานี่ค่ะ
เจ็ดหาคือไปปล่อยอยู่เรือแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะแต่ถ้าเข้าแหลกเลยค่ะตั้งแต่มือที่ว่าไปแก้บนเนาะค่ะเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะบานี้ค่ะข้างบนนี่ก็คือเป็นเลขของดวงวิญญาณเลขดวงวิญญาณของอ่าน้องชายผู้เพิ่นเสียไปเนาะค่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นเคยไปให้แม่ลาปลดหนี้ปลดสิน
อืม
เราพ่อปู่อุดมเพิ่นสิเข้าพรรษาเพิ่นสิไปจำศีลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ต่อไปนี้เพิ่นก็เลยสิให้ดวงวิญญาณของน้องชายให้มาปล่อยแทนจนกว่าพ่อปู่เพิ่นสิสิออกพรรษา
อ๋อ คือว่าเข้าพรรษานี่พ่อปู่เพิ่นสิงดให้แนวทางเนาะ
แม่นค่ะ
แม่ล่าง
แม่น
อ๋อครับ
มีได้ค่ะเด้อเลขของดวงวิญญาณดวงวิญญาณเพิ่นอยู่ข้างบนนี่ค่ะอยู่ข้างบนนี่ดวงวิญญาณน้องชายผู้เพิ่นเคยให้แม่ล่างเคยปลดหนี้มาแม่ล่างปลดหนี้มาได้เคยเคยปลดมาเป็นเกือบล้านเพิ่นเคยซอยบางนี้ เอฟ ซี ทุกคนให้สังเกตเบิ่งเลขของดวงวิญญาณ
อืม
กับของพ่อปู่ค่ะมันตรงกันบ่ให้สังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะ
อืม
ในระหว่างดวงวิญญาณเพิ่นให้กับของพ่อปู่อุดมให้ค่ะให้เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ
คือแม่ล่างว่าอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนต้องอ่าจังไดล่ะเพิ่นให้ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งเอาดีๆค่ะมื้อนี้มันเป็นมื้อโค้งสุดท้ายแล้วมื้อมื้อ
ครับ มื้อวันที่สิบหก
มื้อสิ
มื้อวันที่สิบหกแล้วแม่ล่างมื้อนี้ครับ
มื้อสิตัดสินแล้ว มื้อสิตัดสินแล้วว่าผู้ใดสิเข้าวินเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่ล่างกะได้ไปแม่ล่างก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ให้ติดตามช่องอ่าหลวงพ่อเตียว Khon Surin TV เนาะค่ะเนาะ
ครับแม่ล่าง
ก็ ค่ะแล้วก็ไอ้คำพ่อแล้วก็ไอ้เบ้าทิดแจ้นเนาะค่ะแล้วก็น้องบ้านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่าแม่ล่างก็ก็บ่ฮู้ว่าจะช่องใดช่องใดเนาะจะช่องใดแน่เลยแบบทุกช่องนะคะเนาะ
ครับ ครับผม
ให้เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะเด้อติดตามเพิ่นนำแน่แล้วก็ติดตามแม่ล่างหลวงอุดมแล้วก็น้องแต้วแล้วก็ดวงวิญญาณเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
เมื่อนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะเด้อขอให้มีโชคมีลาภลอยให้สมปรารถนานะคะเด้อทุกคนค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับแม่ล่างอ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม อ่ะขอบคุณแม่ล่างหลายนะครับ เด้อกับน้องแต้วเด้อเสาร์นี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆค่ะ
ครับ ครับเฮงๆปังๆสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สุดท้ายมาแม่ล่างขอย้ำแน่ว่าเขาคือเก่า
เขาคือเก่า <laughs> ครับผมอ่ะปังๆครับแม่ล่าง
ได้คือเก่า ค่ะ
สวัสดี <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ